สวัสดีครับสำหรับ Training Series ใน EP 1 นี้นะครับเราจะมาทำโปรแกรมออกกำลังกายที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อแบบ Full Body ทั่วทั้งร่างกาย โดยมีดัมเบลเพียงแค่ 1 คู่เท่านั้นนะครับใครที่วิ่งอยู่แล้วหรือทำกิจกรรมอื่นๆอยู่แล้ว ไม่รู้จะเริ่มเล่นเวทเทรนนิ่งเพื่อสร้างกล้ามเนื้อยังไง ต้องลองทำตามโปรแกรมนี้นะครับแต่ก่อนเริ่มนะครับเรามา outfit check กันก่อนครับทั้งหมดจากร้าน iam247 นะครับนี่เลยครับเป็นเสื้อ Nike UV Dry Fit นะครับอันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับนี่ข้างหลังก็จะมีลายด้วย และกางเกงนะครับเป็น Nike Shorts นะครับ 7 นิ้ว Unlimited นะครับรุ่นนี้เลยมีซับในแบบนี้ด้วยนะครับเป็น Compression แล้วก็มีกระเป๋าด้วยนะครับและรองเท้าวันนี้ขออนุญาตนะครับเป็น Nike Free Metcon 5 นะครับสีขาวมีลายแบบนี้ครับ พร้อมแล้วมาเริ่มโปรแกรมกันเลยครับโปรแกรมวันนี้นะครับเราจะทำทั้งหมดด้วยกันนะครับท่าละ 3 เซต เซตละ 10 ครั้งนะครับเลือกดัมเบลเวลาเราเลือกเนี่ยผมจะแนะนำอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 30% ของน้ำหนักตัวนะฮะเป็นปริมาณที่สามารถทำได้หลายท่าที่ครอบคลุมนะฮะก่อนเริ่มมา warm up กันก่อนครับเราจะเริ่มจากการทำ Dynamic Warm Up นะครับเอามือค้างไว้กับพื้นนะฮะก้าวเท้ามาที่มือศอกแตะพื้นแล้วบิดขึ้น ซ้ายขวา นับ 1 6 ครั้งครับ แตะ ซ้าย ขวา 2 ซ้าย 3 4 warm up เราจะทำเซตเดียวนะครับ 5 ซ้าย และ ขวา ท่าต่อมาครับเป็น reverse lunges นะครับแล้วเราจะเพิ่ม lateral flexion ไปด้านข้าง ซ้ายขวา นับหนึ่งเหมือนกันจริงๆท่านี้จะเห็นในหลายวิดีโอผมชอบทำนะเพราะว่าได้ตั้งแต่ช่วงล่าง แล้วก็ช่วงบนไปพร้อมๆกันเลย 3 ก้าวข้างหลังเข่าข้างหน้า90ข้างหลัง90ไปด้านข้าง ต่อมานะครับเป็น SLDL นะครับทีละข้าง รองเท้า Nike Training ก็จะ ยืนได้มั่นคงกว่าตัว Running นะครับ เพราะแน่นอนว่าเวลาเรา Running เนี่ย เราจะไม่ค่อยได้ยืนอยู่กับที่อยู่แล้ว จะมี stability ที่มากกว่าในคู่นี้ จริงๆ ในบรรดา Nike เนี่ย ผมมาชอบรุ่น Nike Training ที่เป็นรุ่นนี้มากที่สุดเลยก็คือ Nike Free Metcon นะฮะเพราะบางรุ่นเนี่ยมันจะแข็งหน่อยแต่จริงๆใส่ไปเรื่อยๆมันก็จะนิ่มลงเองนะครับ อันต่อมาครับเราจะทำเป็น marching in place เราจะทำทั้งหมดอันนี้ 10 ครั้งนะครับ ขวาซ้าย นับ 1 ต่อมานะครับเราจะทำเป็น lateral shuffle นะครับ ซ้าย ขวา นับ 1พยายามรักษา base support ไว้ อีกทีนึงครับ ต่อมาครับเราจะจับโน้มลงมาจับเท้าตัวเอง ย่อลงมาและยืนขึ้น โน้ม ย่อและยืน โน้ม ย่อและยืน ขย่ง ย่อขย่ง6ที ย่อ6นะครับที่เราจะทำเป็น 2 inches run in place 10 วินาทีแบบนี้1นะครับที่เราจะเป็น high skip โดดสูงขึ้น สูงขึ้น 6 ที ซ้ายและขวา ที่เราก็วอร์มกันเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาไปประมาณ 3-5 นาทีนะครับคราวนี้มาเริ่มในท่าแรกกันเลยนะครับเราจะทำเป็น static lunges นะครับก็คือเราจะค้างไว้ในท่า lunge อยู่กับที่แล้วก็ขึ้นมานะครับข้างละ10 ครั้งแล้วค่อยสลับข้างเข่าข้างหน้า90ข้างหลัง90ถ้าพร้อมแล้วไปครับ ลำตัวตรงมองข้างหน้า7 8 9 10เห็นข้าง 1 2อันนี้ก็จะได้ในกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าเป็นหลักนะครับหรือว่า quadriceps ของเรา พักประมาณ60 วินาทีนะครับ 60-90 วินาทีหรือว่าพักให้พร้อม ที่จะสามารถทำเซตต่อไปได้อย่างเต็มจำนวนเต็มที่ นะครับนี่เราพักมาสัก40 วิก็ได้ แล้วแต่คน ว่า recovery เร็วแค่ไหนน้ำหนักที่ใช้ นะครับ จริงๆอาจจะไม่ได้เหนื่อยระบบหายใจมากนะแต่มัน เมื่อยมากกว่า เพราะนี้บอกไปโปรแกรมวันนี้เราพยายามจะเน้นในการสร้างกล้ามเนื้อ พื้นฐานเลยก็คือเราต้องฝึกความทนทานของกล้ามเนื้อก่อนแล้วก็ค่อยมาเพิ่มปริมาณกล้ามเนื้อและขนาดของกล้ามเนื้อและความแข็งแรง และแรงระเบิดซึ่งจะมาในโปรแกรมต่อๆไปครับ มา <coughs> เซตที่2ทำแต่ละท่า ให้จบก่อน นะครับ3เซต แล้วค่อยเปลี่ยนไปท่าต่อไป2 3 4 5 6เข่าตามปลายเท้า7 8 9 10 ระหว่างพักก็พยายามอย่านั่งนะครับถ้าใครต้องการจิบน้ำก็จิบน้ำได้หรือว่าเดินไปเดินมาก็ได้ สังเกตเลยว่ามันจะเมื่อย ในส่วนของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า บางครั้งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เหนื่อย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวทเทรนนิ่งคือในขณะที่เราออกกำลังมันอาจจะเผาผลาญไม่มากแต่หลังจากออกกำลังกายจบแล้วเนี่ยแน่นอนกล้ามเนื้อมีการเสริมสร้าง ก็จะมีการเผาผลาญต่อเนื่องหรืออาจจะมากกว่าการวิ่งด้วยซ้ำไป4 5 6 7 8 9 และ 10จริงๆท่านี้เนี่ยผมชอบใช้มากกว่าการทำสควอตนะเพราะว่ามันจะแยกขาของเราทำทีละข้างเราจะได้รู้ว่าข้างไหนแข็งแรงและอ่อนแรงกว่ากัน ครบ10 ครั้งแล้วนะครับ พัก 60-90 วินาทีท่าต่อไปเราทำเป็น rows นะครับ rows เนี่ยเราจะถือดัมเบลทั้งสองข้างนะครับโน้มตัวไปข้างหน้า แล้วดึงพร้อมกันหรือ จะสลับก็ได้นะฮะแต่ถ้าเวลาเราสลับเนี่ย เราพยายามอย่าโยกลำตัวนะครับ ช่วงล่างเสร็จพักช่วงล่างมาช่วงบน มา เซตแรกผมจะลองทำแบบสองข้างก่อนนะ หลังตรง งอสะโพกไว้และดึงขึ้นข้างลำตัวยืด6 7 8 9 10เวลาดึงเราก็ดึงมาให้ศอกเนี่ยอยู่ประมาณ45องศาเหมือนเวลาเราวิดพื้น movement เดียวกันเลยแต่เราแค่ดึงกลับมา จริงๆแล้วปัญหาคนส่วนมากก็คือไหล่ห่อเพราะบางครั้งเราดันอะไรมากเกินไป การดึงมันก็จะช่วยเพิ่มความสมดุลตรงนี้ให้เราได้ นะครับอันนี้คือโปรแกรมเต็มทำจริงทำด้วยกันนะฮะอาจจะรู้ว่าเฮ้ยทำไมมันใช้เวลาเร็วเพราะด้วยความที่เราต้องการ power output ให้มากเราพักน้อยพักเท่าที่จำเป็นและ squeeze ทุกอย่างเข้าไปในช่วงเวลาที่เราสามารถทำได้เหมาะกับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยการออกกำลังกายมันไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง 15 20 30 นาทีทำได้เลย นะคราวนี้ลองสลับข้างบ้าง3 4 5 6 7 8ยืดให้สุดก่อนแล้วค่อยทำ9สังเกตดูนะนี่10 ทีนะสังเกตดูผมจะไม่โยกตัวแบบนี้นะล็อกลำตัวไว้ให้นิ่งแล้วดึง นี่เริ่มได้เหงื่อนะครับเนี่ย อีกเซตหนึ่งนะอีกเซตหนึ่งพักเท่าที่จำเป็น เซตหนึ่ง คือถ้าบางคนเนี่ยที่บอกว่าน้ำหนัก 10-30% ถ้าสมมุติว่าหนักมากๆดัมเบลเรามีอยู่คู่เดียวเราไม่สามารถดึงแบบนี้ได้ เราก็สามารถจับเป็นข้างเดียว แบบนี้ก็แทนได้เหมือนกันนะถึงบอกว่าน้ำหนักที่เลือกเนี่ยประมาณ 10-30% เช่นเดียวกัน static lunge เมื่อกี้ผมทำแบบนี้ เราจะเปลี่ยนมาถือแบบนี้ก็ได้นะน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ มาเซตที่3ครับ เอา2ข้างหรือ1ข้างดี2แล้วกัน นี่ก็จบไปแล้ว3เซตนะครับจริงๆเราใช้เวลาผ่านมาดูสิ ไม่นานนะทั้งหมดนี่ประมาณ10 นาทีเองท่าต่อไปครับเรายังจะคงไว้ช่วงบนต่อนะครับแต่เราจะทำเป็น floor press นะครับก็คือลงไปนอนหงายกับพื้นและดัน เป็น chest press นะฮะ10 ครั้งเหมือนกัน ลงไปนอนหงายชันเข่าขึ้นมาส้นเท้าติดพื้น ยกน้ำหนักเหนือลำตัวนะครับแล้วก็ลง ให้ศอกติดพื้นแล้วดันขึ้น ถ้าน้ำหนักมันเบาเกินเราจะทำเป็น push up แทนก็ได้ ลงมา4 5หลังติดพื้นทั้งแผ่นนะครับ6หรือจะยกขาขึ้นแบบนี้ก็ได้ ก็จะช่วยทำให้ใช้แกนกลางมากขึ้น7 8 9และ10เวลาเอาลงก็วางบนเข่า แล้วก็ ค่อยพักทิ้งไว้ อีก2เซตนะครับ chest press หรือว่า floor press ท่านี้นะฮะ จริงๆแล้วเวลาเราเล่นอกเนี่ย ไม่จำเป็นต้องลงมาลึกสุดมากนะครับจริงๆ90 องศาของข้อศอกก็ ช่วยทำให้กล้ามเนื้อหน้าอกเราทำงานได้เต็มที่เหมือนกัน นะครับ ถ้าน้ำหนักเบาไปก็อย่างที่บอกเป็นวิดพื้นแทนก็ได้เหมือนกันนะครับ มาเซตที่2เวลาจะเอาขึ้นก็อย่างนี้ได้เริ่มจากเข่า ไม่ต้องกว้างมากนะครับประมาณข้างลำตัว4ข้อมือเหนือข้อศอกตลอดเวลา หลังติดพื้น8ส่วนใจเข้าดันออกหายใจออก9 10ชันเข่าไว้ ลุกขึ้นมานั่ง อีก1เซตนะฮะ จริงๆพอน้ำหนักมันไม่เยอะมากเนี่ยมันก็ พักไม่ต้องนานมาก สัก15วิแล้วเดี๋ยวเรามาทำเซตที่3กันนะฮะเป็นไงบ้างครับผ่านมา2ท่านี้เข้าท่าที่3แล้ว คือจริงๆออกกำลังกายมันไม่ใช้เวลานานนะถ้าเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างแล้วเรากำหนดเวลาแล้วพยายามใส่เข้าไปในช่วงเวลาที่เรามีเลยมาที่3หรือถ้ามันง่ายเกินบางคนก็ยกก้นขึ้น ค้างไว้ในท่า glute bridge ได้ พยายามอย่าเด้งแล้วขึ้นนะค่อยๆลงศอกแตะปุ๊บ ค่อยๆขึ้น10 ครั้งแล้วนะฮะท่าต่อไปครับเรากลับมาช่วงล่างนะเราจะทำเป็น RDL นะครับหรือว่าเน้นในส่วนของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับเราก็ทำสองข้าง เหมือนกันนะฮะทำสองข้างเหมือนกันก็คือเราจะยืนขาคู่กันประมาณช่วงหัวไหล่ของเราถือน้ำหนักไว้ข้างหน้าแล้วก็ค่อยๆโน้มตัวลงมายืดลงไปให้ไกลที่สุดนะครับ10 ครั้งเหมือนกันครับ ถือน้ำหนักไว้ข้างหน้า ขาคู่กัน โน้มตัวลงมาเหมือนจะไปผูกเชือกรองเท้ากลับขึ้นมายืนตรงหนึ่ง ไม่ต้อง แอนไปข้างหน้าขนาดนั้นนะโน้มลงมา กลับขึ้นมายืนตรง โน้ม 4งอแต่สะโพก อย่าให้หลังโก่งนะครับ จริงๆท่านี้เป็นปัญหาของใครหลายๆคนนะครับด้วยการที่ไม่สามารถงอสะโพกอย่างเดียวแบบนี้ได้ ค่อยๆลงปุ๊บแล้วขึ้นเร็วได้ คือวิธีการฝึกที่ง่ายที่สุดนะครับถ้าใครรู้สึกว่าไม่สามารถงอสะโพกได้เอามือจับเอวไว้ก่อน แล้วทำแค่นี้ก่อนก็ได้ เพื่อให้ได้ท่า ที่เป็น hip hinge นะครับ hinge เพื่อให้ใช้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังทำงาน เพื่อฝึกความสมดุลนะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า มันจะทำงานมากเป็นพิเศษเราก็ อยากจะสร้างความสมดุลด้วยให้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเนี่ยทำงานมากขึ้นนะฮะ มา ที่2ครับ ต่อแล้วยืนขึ้น3สังเกตดูผมยืนตรงๆ 5 6 7 8 9 และ 10 ถ้าใครทำแล้วรู้สึกว่าเมื่อยหลังเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า engagement ของต้นขาด้านหลังเนี่ยยังไม่ค่อยได้ทำเต็มที่นะครับก็1คือเอาน้ำหนักออกก่อนก็ได้นะครับหรือว่าเราจะไม่ถือน้ำหนักก็ได้เพราะว่าบางทีพอน้ำหนักถือห่างเกินไปหลังมันก็ทำงานมากขึ้นเป็น lever arm ที่มัน ห่างกันมากเกินไปนะครับเด็กเซตหนึ่งครับ เซตหนึ่ง ที่โปรแกรมนี้ใช้เวลาไม่นานเลยนะประมาณ15นาที20นาทีคุณก็สามารถทำได้แล้วขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่เลือกนะครับ บอกเลยว่าถ้าทำโปรแกรมนี้เนี่ยอย่างน้อย3วันต่อสัปดาห์จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้นใครที่ออกกำลังกายโดยเฉพาะการวิ่งอย่างเดียวอยากจะมีความ lean firm tone มากขึ้นวิ่งได้ดีขึ้นก็ต้องทำโปรแกรมนี้ มาเซตที่3ครับ3 4 5 8 9 และ 10มาเลยเซตต่อไปนะท่าต่อไปนะครับเราทำเป็น rotational press นะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยท่าแรกเราไปการทำ knee bend ไปแล้วงอเข่าไปแล้วท่าที่2เรา pull ไปแล้วนะครับท่าที่3 press ไปแล้วท่าที่4เราทำเป็น hinge ไปแล้วท่าที่5 rotation นะครับซึ่ง rotation นี้เนี่ย ผมจะใช้วิธีการ ค้างไว้ในท่า คล้ายๆ lunge นะครับแล้วผมจะจับน้ำหนักไว้จับตรงกลางหรือจับข้างบน แล้วเราจะ rotate แบบนี้ นะฮะ ข้างละ10ครั้ง 4 5 6ให้ลำตัวนิ่งที่สุดพยายามอย่าโยก 8 9และ 10เปลี่ยนข้างนะครับค้างไว้ไม่ต้องต่ำมากนะครับขาประมาณ45องศา สะบัดแรงไป7 8 9 10เซตหนึ่งนะครับ เอาอีก2เซตครับตัวที10ครั้งซ้าย10ครั้งขวา10ครั้ง3เซตเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะได้ในส่วนของแขนของเรานะครับแล้วก็แกนกลางและรวมไปถึงการฝึกการทรงตัวไปด้วยในตัวนะครับ อีก2เซตเมื่อกี้เราจับหัวท้ายทีนี้เดี๋ยวเรามาจับตรงกลางดู มาเซตที่2ผมมาชอบจับแบบนี้มากกว่ามันถนัด สามารถเหวี่ยงได้เต็มที่มากขึ้น แกนกลางบิด8 9และ10เปลี่ยนข้าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อีกเซตหนึ่งครับอีกเซตหนึ่ง ถ้าบางคนอาจสงสัยเอ๊ะทำไมโปรแกรมมันสั้นจังทำไม มันไม่นานเป็นชั่วโมงชั่วโมงเหมือนเวลาเข้า Fitness จริงๆแล้วหนึ่งเลยเนี่ย เรา plan มาแล้วเรารู้แล้วว่าเราต้องทำอะไร 2 เราพยายาม โฟกัสที่ตัวโปรแกรมให้จบภายในเวลาที่น้อยที่สุดเพื่อเราจะได้ workout intensity ที่มากเพียงพอแต่สำคัญไปมากกว่านั้นมันไม่ใช่ว่า ออกกำลังกายนานแค่ไหนนะฮะมันสำคัญที่ว่าคุณสามารถมีเวลาทำสม่ำเสมอได้แค่ไหนถ้าสมมติ7วันคุณมีเวลาทำ1วันวันละ2ชั่วโมงเทียบกับ7วันมีเวลาทำ3วันวันละ20นาทีผมเลือก20นาทีนะ3วัน จะได้ประโยชน์มากกว่า มาเซตที่3 3 4 5 6 7 8 9 10เซตที่3ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เรียบร้อยแล้วครับโปรแกรมวันนี้นะฮะใช้เวลาไม่นานเลยประมาณ15นาทีเท่านั้นเองนะครับลองทำโปรแกรมนี้ดูนะครับสำหรับ training ในการสร้างกล้ามเนื้อแบบ full body ทั่วทั้งร่างกายนะครับถ้าคุณสามารถสร้างความแข็งแรงให้ร่างกายของคุณได้แล้วคุณจะไปทำโปรแกรมอื่นๆได้อย่าง มีประสิทธิภาพและที่สำคัญกล้ามเนื้อมากขึ้นลดไขมันได้ง่ายขึ้นครับลองไปทำดูนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าครับ